ชมพู่ตอนเด็กของพวกเขา เอ้า วินมันไม่ใช่ชมพู่ มันคือมะไฟอ่ะ มันเป็นต้นมะไฟ ไม่เห็นรู้เลยว่ามีต้นมะไฟอยู่ตรงนี้ด้วย ปลูกตั้งแต่เมื่อไหร่เนี้ย โห ลูกใหญ่มากเลยทุกคน เดี๋ยวเราจะปีนขึ้นไปเก็บก่อนนะ ไม่มีบุ้งไม่มีอะไรใช่ไหมเนี่ย นี่มันมะไฟอะไรทำไมเป็นสีชมพู โอเค คน ดูสิ มะไฟสีชมพูอ่ะ นี่ คงไม่มีใครกินหรอก เด็ดไปถามแม่ก่อนว่าเขากินกันไหม ดู ว้าว